ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนเช้าค่ะ คุณยายถ่ายทำคลิปที่สองนะคะ อากาศดีเรื่องดียามดีตอนเช้าค่ะชัยดีมงคลนะคะ วันอาทิตย์สดใสเจิดจ้าค่ะ คุณยายได้มีของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทย ค่ะ คุณยายหยิบยกขึ้นเลยนะคะ ค่ะดูแล้วนะคะ ราคา หนึ่งพัน กระซิบข้างหูเบาๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ราคาพิเศษวันนี้วันอาทิตย์คุณยายราคาพิเศษทุกคลิปนะคะ คลิปก่อนก็เป็นราคาพิเศษ คลิปนี้ก็เป็นราคาพิเศษนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างอากาศดีค่ะ วันอาทิตย์สดใสเจิดจ้าค่ะ คุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอแม่บอนรักผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าค่ะ มีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยนะคะ ของสวยงามคือผ้าไหมของคุณแม่นี่แหละค่ะ กระซิบข้างหูเบาๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้า เนื้อหนามากค่ะ เนื้อหนาเนื้อแน่นมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ยกลงต่ำนะคะ เบอร์สิบแปดค่ะ เป็นสีแววหวานนะคะ เชิงล่างเชิงบนนี้ ส่วนมากผ้าราคา พันหกพันเจ็ด จะมีเชิงล่างเชิงบนเป็นลายสีนะคะ ให้ดูสังเกตที่ เนื้อผ้าก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ แต่การมัดหมี่ของเขาจะเพิ่มลายมัดนะคะ ค่ะ ขอศิลามณีราคาอยู่ที่กระซิบข้างหูเบาๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนวันนี้วันอาทิตย์ราคาผ้าไหมของแม่นะคะ ลดต่ำลงทุกทุกคลิปนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ โดดเด่นแพรวพราวไปออกโทนสีหวานนะคะ ชมพูแววหวานนะคะ ขอศิลามณีค่ะ ค่ะ เชิงล่างเชิงบนจะเป็นเสริมสง่าราศีลายบายสีนะคะ ค่ะ เป็นลายบายสีค่ะ เสริมทรัพย์เสริมสิริมงคลให้ท่านนะคะ เชิงล่างเชิงบนนะคะ ขอศิลามณีค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมา แอดไลน์ก็หาคุณยายทักมาทำไลน์นะคะ ค่ะ คุณยายขอเก็บภาพรอท่านนะคะ ตามมาด้วยหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดก็เป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ สดสวยโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนงามทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มีแต่คำว่าสวยตามมาผ้าไหมนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเป็นช่อง YouTube นะคะ ของของแม่นี่เป็นช่อง YouTube นะคะ ฝากพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ ไม่ใช่เฟซนะคะ คุณแม่ไม่ได้ขึ้นหน้าเฟซค่ะ เป็น YouTube ค่ะ บอกลูกค้าทุกท่านนะคะเพราะว่าเขาถามมาค่ะ ก็ตอบลูกค้าไปแบบเป็น YouTube ค่ะของคุณแม่ค่ะดูย้อนหลังได้นะคะช่อง YouTube ดูย้อนหลังได้ค่ะคลิปหลังค่ะ ค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพฤศจิกายนคุณแม่ทำคลิปนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หมายช่องทางน้ำไหลนะคะ เก็บพับรอท่านนะคะ ตาพับคลิปแบบนี้นะคะ ตามมาด้วยหมายเลขสิบหกค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนสวยมากค่ะเขียวหัวเป็ดนะคะช่วงกลางมัดหมี่เป็นเขียวหัวเป็ดนะคะลายสวยนะคะโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ ได้เวลาเลิกดียามดีเลิกชัยดีมงคลดีตอนเช้านะคะตื่นมาฟ้าสว่างค่ะ รุ่งสว่างฟ้าค่ะอรุณสวัสดิ์รุ่งสว่างได้ ได้เวลาเลิกดียามดีคุณยายได้ผ้าสวยมาหยิบยกให้กับพี่น้องชาวไทยใจดีได้ดูนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำค่ะคุณยายขอกระซิบข้างหูเบาๆค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ คุณแม่ก็ มีแต่ของสวยงามนะคะมายิ้มรับกับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะคุณแม่ก็ ตื่นมาฟ้าสว่างก็มีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ของสวยงามของคุณแม่ก็เป็นผ้าไหมมัดหมี่นี่แหละค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกค่ะท่านแม่บ้านทุกท่านนะคะให้จับตามองดูว่าเหมาะโฉลกกับท่านผืนไหนนะคะ แอดไลน์ก็หาคุณยายค่ะแล้วก็ตอบทำไลน์นะคะคุณยายขอน้อมรับตอบลูกค้าทำไลน์ทุกท่านนะคะให้ความสะดวกทำไลน์ค่ะ เพราะว่าเบอร์โทรนี้คุณยายฝากไว้ใต้คลิปทุกเบอร์นะคะทุกคลิปนะคะแต่คุณยายขอให้ add ไลน์ค่ะเพราะว่า ภาพที่ถ่ายออกไปให้ดูอีกก็บางทีคุณยายถ่ายทำภาพไม่ชัดเจนค่ะแล้วก็ส่งให้ดูไทม์ไลน์ก็ภาพจะชัดเจนนะคะขอบอกพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ มีช่องทางน้ำไหลค่ะสวยมากค่ะ เก็บพับรอท่านนะคะ ตามมาด้วยหมายเลขสิบสี่ค่ะ เป็นลายนี้ก็คุ้นหูคุ้นตาบ่อยนะคะกำลังนิยมกันนะคะ ลายใบไม้ค่ะ ค่ะ เป็นยอดนิยมนะคะ เป็นสีแดงข้างนะคะ สดใสโดดเด่นแพรวพราวนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอค่ะ มันเป็นผ้าสามตะกอความยาวสองเมตรนะคะ กว้างสองเมตรคูณหนึ่งเมตรนะคะ กว้างสองลึกหนึ่งนะคะ เป็นผ้าที่มาตรฐานค่ะ อ้วนผอมใส่ได้นะคะ ใส่ได้ทุกไซส์ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายมานะคะ คุณยายคุณยาย add ไลน์ให้ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ คุณยายตอบลูกค้าทำไลน์ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนนะคะ ราคาค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ราคากระซิบข้างหูเบาๆหนึ่งพันหกร้อยบาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอราคาอยู่ที่กระซิบข้างหู หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ลายนี้ก็คือลายดอกมะเขือนะคะ คุ้นหูคุ้นตาบ่อยนะคะ จะสู่สายตาพี่น้องชาวไทยบ่อยนะคะ ลายดอกมะเขือนะคะ ค่ะ เพราะว่าเป็นยอดนิยมค่ะ ลายนี้เป็นลายยอดนิยมของพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ชอบนี้ลายนี้ก็ add ไลน์เข้าหาคุณยายทักเข้ามาหาคุณยายได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ ได้เวลาก็มาหยิบยกพี่ให้พี่น้องชาวไทยใจดีได้ดูนะคะ ค่ะลายนี้ก็คือลายดอกมะเขือผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอนะคะ เป็นสีแดงคลั่งค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
ครับก็สวัสดีครับเด้อคุณพ่อบ้านแม่บ้าน เดี๋ยวขนมจีนไปรับประทานกับขอเชิญครับผม ครับมาแล้วครับมาพร้อมน้ำยาร้อนๆครับ มารอบนี้ก็ยังมีหอมแดงพริกแห้งกระเทียมมาพร้อมแล้วครับเด้อถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาทครับพี่น้องเดี๋ยวเป็นกิโลแบบนี้ครับผมหอมแดงพริกแห้งกระเทียม
ค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ คุณยายขอตอบลูกค้าทำไลน์ค่ะ คุณยายพักคุณตาพักแป๊บนึงไปเอาที่หูออก
หอมกรอบต้นๆกับมีมาพร้อมครับขนมจีนก็มาพร้อมน้ำ
ค่ะตามมาด้วยหมายเลขสิบสองนะคะ สีม่วงโดดเด่นสดใสแพรวพราวนะคะ ม่วงค่ะ ม่วงดอกรักค่ะ สวยนะคะ งานผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอราคาเบาๆนะคะ ราคาพิเศษมากค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ราคาพิเศษทุกคลิปนะคะ คลิปก่อนก็เป็นราคาพิเศษค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนกระซิบข้างหูเบาๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เลิกดีชัยดีมงคลนะคะ คุณยาย ถ้าคลิปถ้าวันนี้ราคาลดทุกคลิปนะคะ ขอศิลามณีสวยมากค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอค่ะ เป็นลายขาวดำนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านแม่บ้านทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่ได้งานขาวดำนะคะ เวลาเราใส่ออกงานขาวดำนะคะ จะได้แบบสง่าราศีนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอนะคะ ขาวดำราคากระซิบข้างหูเบาๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนค่ะ ผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยตามมานะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ เป็นงานขาวดำนะคะ ลายดอกมะเขือค่ะ ตามมาด้วยเบอร์สิบค่ะ เบอร์สิบก็เป็น เป็นลายเต่างับนะคะ แต่เป็นออกโทนสีธรรมชาติขาวงาช้างค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ ตากับยายก็ได้เวลาก็คุณยายก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์คุณตาก็เป็นมือกล้องนะคะ คุณตากับคุณยายขอสู้ๆต่อไปนะคะ เพราะว่ากำไรจากขออภัยนะคะกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจกับคุณตากับคุณยายคุณยายขอสู้ๆค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยนะคะ ผ้าพวกนี้แต่ราคา นี้จะมีเชิงล่างเชิงบนช้างน้อยตามมานะคะ ฝูงช้างน้อยฝูงนี้จะเรียกเพื่อนเรียกฝูงเข้าบ้านนะคะ เสริมสิริเสริมมงคลให้กับท่านนะคะ เป็นสีขาวงาช้างค่ะ ขอเก็บภาพเราท่านนะคะ ตามมาด้วยหมายเลขเก้าค่ะ ลายนี้ก็สวยนะคะ ออกโทนสีกะปิค่ะ สวยมากค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอนะคะ ออกสีธรรมชาตินะคะ เป็นสีกะปิ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำค่ะ แม่คุณแม่ก็แก่แต่คุณแม่นะ ผ้าไหมของคุณแม่ไม่แก่เหมือนคุณแม่นะคะ สวยทุกผืนนะคะ ค่ะ ขอเป็นกำลังใจค่ะ คุณยายกับคุณตาขอสู้ๆนะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านให้กำลังใจคุณยายดีมาตลอดนะคะ พี่น้องต่างประเทศนะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีที่ไปทำงานต่างประเทศนะคะ ไปมีครอบครัวต่างประเทศนะคะ ก็ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องท่านนะคะ สยามเทวาธิราชเจ้าตามคุ้มตามครองท่านนะคะ ท่านอยู่ต่างประเทศนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจคุณยายมาตลอดเรื่อยๆตลอดนะคะ ขอคุณยายขอสู้ๆค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นขาวดำนะคะ ผ้าไหมมันหมี่สามตะกอค่ะ ขาวดำนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ถ้ายังไม่ได้ผ้าขาวดำนะคะ แอดไลน์เข้าหาคุณยายค่ะ เวลาใส่ไปงานขาวดำก็โดดเด่นสง่านะคะ เพราะว่าเสริมสง่าราศีให้กับท่านนะคะ เพราะว่าภาพเด่นชัดมากค่ะ ขาวดำนี่ลายเด่นชัดมากค่ะ สวยมากนะคะ ค่ะ แอดไลน์เข้าหาคุณยาย คุณยายฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปทุกเบอร์นะคะ ทุกคลิปนะคะ ค่ะ แอดไลน์เข้าหาคุณยายเลยค่ะ ก็ตอบคุณยายขอน้อมรับตอบลูกค้าไทม์ไลน์นะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะ ขอบคุณท่านมากค่ะ ที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ ค่ะ งานขาวดำนะคะ ราคากระซิบข้างหูเบาๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้า ตามมาด้วยหมายเลขเจ็ดค่ะ สวยนะคะ ผ้าไหมมันหมี่สามตะกอนะคะ ลายก็ออกแบบช่างเขาก็ออกแบบไปเรื่อยๆนะคะ ลายจะไม่ค่อยซ้ำแบบนะคะ เพราะว่าอยู่กับฝีมือช่างนะคะ ขอชมฝีมือช่างค่ะ ออกแบบได้ดีมากสวยมากนะคะ สีนี้เป็นแดงสีคลั่งค่ะ เป็นแดงคลั่งนะคะ แดงเลือดหมูก็ใช่ค่ะ งานทุกผืนสวยทุกผืนเด่นสง่าราศีทุกผืนนะคะ เวลาคุณแม่บ้านใส่ผ้าไหมไปขยับตัวเคลื่อนย้ายนี่ค่ะเขาจะสร้างราศีให้กับท่านนะคะ ขึ้นผ้าขึ้นเงานะคะ ค่ะ เวลาใช้ผ้าไหมค่ะ ไม่เข้าใจถามคุณยายได้ไทม์ไลน์นะคะ คุณยายน้อมรับตอบทุกท่านนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ คุณยายจะบอกวิธีใช้ผ้าไหมนะคะ คุณยายติดเบอร์ติดหัวกะหัว เบอร์เก้า
เบอร์หก
เบอร์หกค่ะ อันนี้ออกโทนสีอิฐนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ เบอร์หกค่ะ ยกขึ้นมาหยิบยกขึ้นมามีแต่คำว่าสวยกับงามนะคะ ผ้าไหมแม่บวรลักษณ์เจ้าเก่านะคะ ช่องของคุณแม่ก็ add ไลน์เข้าหาเออขออภัยนะคะ ค่ะพิมพ์เข้าช่อง YouTube ก็ว่าแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ เป็นช่อง YouTube ของคุณแม่นะคะ ค่ะ add ไลน์ก็กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะ ให้กำลังใจคุณยายคือกดติดตามกดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ดูคุณยายอยู่นะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ให้ท่านจับตามองดูว่าเหมาะสมกับท่านผืนไหนนะคะผืนนี้เป็นสีอิฐนะคะ โดดเด่นแพรพราวนุ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะมีแต่คำว่าสวยตามมานะคะ ผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอค่ะ คุณยายขออภัยเป็นบางคลิปนะคะเพราะว่ามีเสียงลูกค้าโทรเข้ามาหาคุณยายแต่คุณยายไม่ได้พักนะคะ เพราะว่าเสียงโทรศัพท์บางทีก็มีคนลูกค้าโทรถามคุณยายว่าคุณยายโทรศัพท์ของคุณยายทำไมมีเสียงตลอดไม่ใช่ค่ะเป็นลูกค้าโทรเข้านะคะขออภัยนะคะ แต่คุณยายทั่วช่วงถ่ายทำคลิปนะคะ ค่ะตามมาด้วยเบอร์ห้าค่ะเป็นลายช่องทางน้ำไหลนะคะสวยมากทุกผืนนะคะ ค่ะช่องทางน้ำไหลนี่ค่ะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านคุณแม่บ้านนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะให้ท่านดูนะคะเหมาะสมกับท่านผืนไหนถูกโฉลกกับท่านผืนไหนนะคะ ให้ท่านจับตามองค่ะว่ามัก ถูกโฉลกกับท่านผืนไหนนะคะเบอร์ห้าค่ะสวยนะคะช่องทางน้ำไหลค่ะกระซิบข้างหูเบาๆหนึ่งพันหกร้อยบาทจ้า ตามมาด้วยหมายเลขสี่ค่ะหมายเลขสี่ก็สวยนะคะสดใสโดดเด่นแพรวพราวเป็นสีแดงนะคะ ค่ะออกแดงเลือดนกค่ะสวยมากค่ะลายนี้ค่ะเป็นลายสีครอบนาคีค่ะลายเด่นชัดชัดเจนมากค่ะราคากระซิบข้างหูเบาๆหนึ่งพันสี่ห หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เพราะว่ามีเสียงรบกวนหน่อยโทรศัพท์ลูกค้าโทรเข้านะคะค่ะขออภัยทุกท่านนะคะ เวลาคุณยายทำคลิปคุณยายจะไม่รับโทรศัพท์นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอค่ะ ราคาเบามากค่ะวันนี้คุณยายราคาเบาทุกคลิปนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ตามมาด้วยหมายเลขสามค่ะสีโอรสนะคะ สดใสแววหวานมากค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ คุณยายขอกระซิบข้างหูเบาๆนะคะ คุณยายขอฝากคลิปละผืนกับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณยายกับตากับยายนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็บอกคุณยายมาด้วยนะคะ สีนี้ก็เป็นสีออกสีแววหวานนะคะ เป็นสีโอรสนะคะ สดใสโดดเด่นแพรวพราวมากนะคะ ออกงานราตรีก็สวยงานกินเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะผืนนี้ติดหน้านางนะคะ ราคากระซิบข้างหูเบาๆหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอสดใสโดดเด่นแพรวพราวนะคะ ออกโทนสีชมพูสวยมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ โดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านจับตามองดูนะคะ ว่าถูกโฉลกกับท่านผืนไหนท่านมักผืนไหนค่ะ แอดไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ คุณยายฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ คุณยายตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ น้อมรับทุกท่านนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ตามมาด้วยหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งก็เป็นลาย ลายสวยนะคะ โดดเด่นแพรวพราวนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ เป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ให้จับตามองดูนะคะว่าผืนไหนเหมาะสมกับท่านถูกโฉลกกับท่านผืนไหนนะคะ ชอบผืนไหนก็บอกคุณยายด้วยค่ะ เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณยายเลยค่ะ คุณยายตอบลูกค้าไทม์ไลน์ให้ความสะดวกไทม์ไลน์นะคะ กระซิบข้างหูเบาๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ โดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ ที่ดูคุณยายมาตลอดให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ มีแต่คำว่ารวยทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ